ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เจ็บหนักพอสมควรครับ เพราะว่าเราไม่อาจต้านทานน้อง Skullpanda ได้ แล้วก็ Hirono เนี่ยเราก็ไม่มีซะด้วยสิ ใช่ครับ นั่นคือข้ออ้างที่ผมบอกกับตัวเอง แต่ก่อนที่จะไป unbox เนี่ยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเหล่าน้องๆที่กำลังทำหน้าที่กั้นหนังสือไม่ให้ลบและก็คอยเป็นกำลังใจตอนที่ผมทำงานนะครับ เอาละครับ กลับมาสู่ซีรีส์การแกะ Pop Mart Blind Box กันอีกครั้ง รอบนี้โดนไป 3 กล่อง 3 ซีรีส์ เป็น Skullpanda 2 แล้วก็ Hirono 1 นะครับ ตรงกลางเนี่ยโดนเพราะกล่องเลย น่ารักมาก ขอเริ่มที่กล่องนี้แล้วกันนะครับ เพราะยังไงเราก็ไม่น่าผิดหวังกับ Skullpanda อยู่แล้ว ว่ากันว่าตุ่มๆ 2 ข้างของน้อง Skullpanda เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาวเคราะห์นะครับ แล้วก็ในแต่ละซีรีส์ในแต่ละคอลเลกชันของ Skullpanda เนี่ยจะสื่อสารถึงการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะตามหาตัวเอง มาเริ่มกันที่ Ink Plum Blossom กล่องนี้ผมได้มา 13.5 ปอนด์ราคาเท่ากับเว็บ Official ของ Pop Mart เลย คราวนี้ก็จะมีความเป็นธีมฤดูหนาว Plum Blossom นี่ก็คือดอกบ๊วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าน่ารักทุกตัวเลย แต่ว่าเพื่อความลุ้นเนี่ยเรามาเลือกสัก 2 ตัวแล้วกัน ผมจะลุ้นให้ได้ The Moon ไม่ก็ The Courtyard แล้วกันนะครับ มาแกะกันเลยดีกว่า ยังไม่ดูการ์ดเนาะ และแล้ว ทาดา เป็นน้องคนนี้นะครับ The Scene มี prop มาให้ด้วย เดี๋ยวผมแกะก่อน นี่เหมือนกับเป็นปิ่นปักผมนะครับ โอ้ ผมเพิ่งสังเกตรายละเอียด เหมือนกับถือกาน้ำชาอยู่ด้วยนะครับ แบบกำลัง enjoy เป็นการดื่มชาในฤดูหนาวประมาณนี้นะครับ น่า enjoy มาก ๆ เลย สวยงามครับ ต่อให้ไม่ใช่ตัวที่เราลุ้น Skullpanda ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เอาละกล่องถัดไป Image of Reality ต้องแอบบอกเลยครับว่ากล่องนี้ผมโดนแพงกว่าในเว็บ Official ไป โดนไป 15.9 ในเว็บได้ 13.5 ผมโดนเพิ่มไป 2.4 ปอนด์แต่ก็นั่นแหละคอนี้มันสวยนะ ผมว่ากล่องนี้มันแอบมีความปรัชญาอยู่ แต่ละตัวเนี่ยอาจจะสะท้อนถึงความเป็นจริงในรูปแบบต่างๆ ผมจะลุ้นให้เป็น The Paradox ไม่ก็ The Time Lapse ละกันครับเรามาดูกัน ฟึบ โอ้ นิ่มๆ มีแอบนิ่มๆ และนี่คือ เฮ้ย สวยมากเลย ตัวนี้นะครับ เป็น anti gravity นะครับ เป็นแบบน้องต้านแรงโน้มถ่วง ฟืบ ตรงนี้เขากั้นมาไม่ให้แบบว่าหักเวลาขนส่งเนาะ นี่ครับ เป็นแบบเหมือนกระโปรงเปิดอยู่ นึกถึงภาพมาริลีนมอนโรนะครับ ผมเพิ่งสังเกตในการนี้มีคำบรรยายด้วยนะครับ บอกว่าตัวส่วนหัวของน้องเนี่ยเป็นเหมือนกับลูกโป่งนะครับ ที่กำลังร่วงหล่นสู่พื้น แต่ในทางกลับกันเนี่ยในส่วนเครื่องแต่งกายอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้รับผลของแรงโน้มถ่วงนั่นเอง เหมือนกับว่ากำลังพยายามจะเต้นอยู่ทำให้น้อง Skullpanda คนนี้มีความลังเลและก็มึนๆนั่นเองครับ คือหน้านี่แบบว่างงๆอยู่ ตรงเนี้ยแอบนึกถึงแบบว่าเหมือนมีความเป็นแบบโจ๊กเกอร์ตัวตลกหน่อยๆนะครับ เวลาตั้งให้อยู่เนี่ยน้องจะมีความแบบว่าเอนข้างหน้ามานิดนึงครับ เป็นแบบว่าถ้าไมเคิลแจ็คสันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าสมมติผมลองตั้งดูจะเป็นอย่างเงี้ย เอียงมานิดนึง คือจะไม่ได้แบบตรงๆนะ เอียงมาหน่อย แต่ว่าไม่ล้มนะ แล้วมาที่กล่องสุดท้ายในค่ำคืนนี้ Hirono นะครับ บอกเลยว่าโดนเพราะกล่องเลย กล่องน่ารักมาก และนี่เป็นซีรีส์ The Other One นะครับ Hirono เนี่ยเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยน้องจะเป็น character ที่สื่อสารถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างใน ที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากที่จะแสดงอารมณ์นั้นออกมาตรงๆ ซึ่งผมยังไม่มี Hirono เลย และนี่ก็จะเป็นกล่องแรก ซีรีส์นี้ผมจะลุ้นให้น้องเป็น Being Alive ไม่ก็คักคูแล้วกันนะครับ มาผมชอบกิมมิคนี้มาก นึกถึงแบบว่าแฟ้มเอกสาร ค่อยๆเปิด อ๋อ แต่ข้างในก็จะมีซีลเหมือนเดิมนะครับ ชอบอารมณ์ความเป็นกล่องกระดาษมาก ตัวศิลปินที่เป็นคนสร้าง Hirono ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าในหลาย ๆ ครั้งที่ Hirono เนี่ยจะมีเหมือนกล่องกระดาษสวมหัวเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจมาจากตอนเด็ก ๆ เนี่ยเขาชอบเอากล่องลังเนี่ยมาสวมหัวแล้วก็เล่นนะก็ผมว่ากิมมิคตัวเนี้ยทั้งสีทั้ง texture ของกล่องเนี่ยผมว่าทำออกมาได้สื่อสารถึงเรื่องนั้นเป็นอย่างดี นึกถึงกล่องลัง ไม่ลุ้นเลยเพราะว่าเจอ prop เรียบร้อยแล้ว เปิดมาเจอ prop ไม่ให้ได้ลุ้นเลยนะครับ นะแต่เอาเถอะ มารอชมความน่ารักของน้องกัน ทาดา เป็นนี่นะครับ Nowhere Safe prop ใหญ่อะเนาะเลยเราเลยไม่ได้ลุ้นเลย เป็นแบบนี้น้องแอบอยู่ในลังนะครับ แต่ว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยเนาะ Nowhere Safe งานดีนะเนี่ย ดูมีความไม่แน่ใจมีความกลัวมีความกังวลอยู่ ผมก็พอเข้าใจแหละว่า มันสื่อสารอารมณ์ในเชิงที่อาจจะไม่ได้เป็นเชิงบวกขนาดนั้นออกมาเนาะทั้งนี้ทั้งนั้น สวยงามและน่าพึงพอใจครับ ถ้าใครเป็นแฟน Pop Mart ชอบ character ไหนชอบซีรีส์ไหนเป็นพิเศษเนี่ยคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเจ็บตัวเพิ่มอีก แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ